พัดลมลูกค้าสวิตช์เสียแล้วจะใช้พรุ่งนี้ด้วยไงพรุ่งนี้เขาจะมีงานบวช มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้พัดลม ก็ขอเวลาลูกค้า 2-3 วันลูกค้าหรอกไม่ได้หรอกถ้า 2-3 วันฉันเอาไปซ่อมร้านอื่น ถ้าอย่างนั้นช่างโฮตัดสินใจใช้เป็นรีโมทคอนโทรลให้ไปเลยแล้วกันราคาแค่100 กว่าบาทเอาไหมลูกค้าบอกโอเคจัดการเลย เดี๋ยวจะจัดการให้ลูกค้าเลยว่าพร้อมกับ แนะนำวิธีการให้กับพวกเราดูไปด้วยในเวลาเดียวกันนะฮะได้2เด้งเลยนะครับทำให้ลูกค้าได้ตังค์ด้วยแล้วก็ ทำให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับได้เอาไปใช้กัน มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้พัดลมเก่าๆเงี้ยเราจะให้เป็นรีโมทได้ยังไงอย่างง่ายที่สุดเพียงแค่มีไขควงแบนกับชุดแปลงรีโมทหนึ่งชุด เท่านี้ ท่านก็จะมีพัดลม ใช้รีโมทได้เย็นๆใจสบายราคาประหยัดกันแล้วไปลองตามช่างโฮมาครับมาเดี๋ยวช่างโฮจะทำให้ดูอย่างโคตรชัดกันเลยนะฮะนี่ IC เสียนะครับแผงนี้ IC เสียนะฮะมอเตอร์ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกัน สวิตช์เบอร์1สวิตช์เบอร์2สวิตช์เบอร์3 SW ไม่ใช่สวิตช์นะครับ SW แปลว่าสวิง หรือส่ายสำหรับพัดลมนะครับที่ส่ายด้วยมอเตอร์นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะฮะ neutral line common ง่ายๆนะฮะสายปลั๊กไฟเนี่ยใส่สองข้างไปเลยซ้ายสุดกับขวาสุดนะฮะซ้ายสุดกับขวาสุด ส่วนตรงกลางสำหรับฮาตาริใช้สายสีขาวนะฮะ ตรงกลางสายสีขาวนะฮะถ้าเป็นพัดลมทั่วไปจะเป็นพัดลมที่สายมันจ้ำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวมาใส่กันดูเลย ถ้าเป็นสวิตช์พัดลมสวิตช์ทั่วไปนะครับถ้าเป็นพัดลมที่มันเป็นสวิตช์ทั่วไป สวิตช์กดเราจะเห็นสายสีขาวเราจะเห็นสายสีขาว มันอยู่แบบนี้นะฮะเราจะเห็นสายสีขาวมันอยู่อย่างนี้นะครับแต่อันนี้เป็นระบบสัมผัสมันแยกมา สายสีขาวฮาตารินะเข้ารูกลาง รู common สีขาวเข้ารู common เข้าไปก่อนเลยนะฮะจะได้ไม่หลงเข้าไปเลย ส่วนนี้สายปลั๊กไฟนะครับเข้าสองข้างซ้ายและขวานะฮะ นี่ครับ neutral และลาย
Neutral ครับลายนะแล้วก็ neutral
นี่นะครับ สายปลั๊กไฟนะฮะเข้าซ้ายและขวานะครับสายสีขาวนะฮะเข้าตรงกลางนะครับของฮาตารินะครับ ของฮาตาริใช้สายสีขาวนะครับ และ สีแดงสีดำเบอร์1สีน้ำตาลเบอร์2นะครับสีแดงเบอร์3ตัดเลย นะฮะ
ครีมคมมากนะคมมากออกไฟไฟด้วยตัดด้วยพร้อมเลยย้ำด้วยนะครับตัวนี้
นะครับ สวิตช์ปุ่มกดธรรมดาก็ใช้ได้นะสวิตช์ปุ่มกดธรรมดาก็ใช้ได้นะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นรีโมทได้เช่นเดียวกันนะ นี่เอาบอร์ดนี้ไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ใช้แล้ว นี่ครับเรียงไปเลย1 2 3นะครับเข้าเรียงไปเลยนะฮะสีดำเบอร์1สีน้ำตาลเบอร์2นะฮะฮาตารินะครับไล่ให้ดู สีแดงเบอร์3นะครับ สวิงไม่ต้องใช้นะครับเพราะตัวนี้เป็น สวิงด้วยมือดึงนะ มือดึงขึ้นกดลงนะไม่ต้องใช้เท่านี้ เสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เสร็จแล้วนะครับเราก็หาที่ไว้นะฮะ นี้ก็ไปติดอะไรก็ได้นะฮะไว้เนี่ยไว้ในนี้ก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆอยากจะ ยึด ก็ได้นะนี่ยึดก็ได้นะครับติด นี่ครับเราจะฝากซ่อนไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะเราจะฝากซ่อนไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราอาจจะเอา เจาะรูตรงนี้สักหน่อยนะเจาะรูตรงนี้สักหน่อยให้มันโผล่ไปนิดนึงนะครับหรือใครไม่โผล่ก็ได้นะฮะแต่ว่ามันจะรับได้ใกล้นิดนึงนะฮะมันจะรับได้ใกล้นิดนึง นี่ครับแล้วก็แจะไว้ข้างนอกนิดนึงนะครับ นี่ให้มันโผล่ไว้นะโผล่ไว้ข้างนอกแค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับนี่ ก็มาดูข้างหน้ากัน นี่ จอเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ได้ นู่นเอาไว้นู่นเลยเดี๋ยวลองกดดูกันว่าจะได้ไหม เรียบร้อย แขกเรือมางานนี่สบายเลยนะครับใครแย่งรีโมทก็กดกันหน้าดูเลยเดี๋ยวดู กดสีแดงอย่างเดียวเลยนะครับ1 2 3ไล่ไป นะฮะ ปิด ก็นี่สีแดงล่างนี่ปุ่มปิดนี่ปุ่มปิด เรียบร้อยนะครับ นอกจากนี้ยังมีโหมดตั้งเวลาด้วยนะครับนี่ ตั้งเวลานะฮะเวลาอยากไม่ขี้เกียจปิดกลางคืนก็นี่ กดปุ่ม time นี่นะฮะติดละ1 ชั่วโมงนะฮะก็กดไปเรื่อยๆนับเอานะฮะนับเอานี่เดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อนดีกว่านะฮะร้อนละร้อนละ นะครับ สบายไหม100 กว่าบาท เจ้าภาพยิ้มเลยงานเนี้ย เสร็จเรียบร้อยปะเดี๋ยวส่งงานกัน